สี่วันสิบกิโล เป็นระยะทางที่น่าทึ่งทีเดียวนะครับ สำหรับช้างป่าโขลงนี้ ลำพังที่แม่ตัวโตๆก็คงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่สิ่งที่เราน่าสนใจก็คือเจ้าตัวน้องนะครับ เห็นตัวเล็กๆทางซ้ายมือไหมครับ
ลงล่างครับ
นี่ครับเดินยังไม่แข็งนะครับ เราเข้าใจว่าน่าจะเกิดได้ไม่นาน ช้างตัวนี้คือช่างภาพของเราถ่ายได้ครั้งแรกใน
เราต้องเปิดทาง
วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นี่ฮะดูลักษณะการเดินของเขานะครับ ยังต่อแตะต่อแตะอยู่นะครับ ถ่ายได้เมื่อวันศุกร์ที่กิโลเมตรที่ ยี่สิบแปด นะครับ เส้นทางจากน้ำตกเหวนรก แล้วก็วันนี้ถ่ายได้ที่กิโลเมตรที่ สามสิบแปด สี่วันนะครับ วันนี้วันจันทร์ ก็รวมระยะทาง สิบ กิโลเมตรพอดีนะครับ เป็นที่น่าทึ่งมากที่ช้างน้อยตัวนี้เดินได้ไกลขนาดนี้นะครับ
ถอยไหมเรา
ช้างน้อยตัวนี้เราตั้งชื่อว่าน้องวันดีนะครับ
ขอสิบเก้าขอสิบเก้า
เห็นลักษณะการเดินเขาไหมครับ นี่ครับ
ถอยไปถอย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 
ช่างภาพของเราพยายามที่จะโฟกัสตัวเล็กนะครับ วันนี้การถ่ายภาพดีทุกอย่างนะครับ ยกเว้นฝีมือของช่างภาพเราครับ ฉากหลังด้านหลังเป็นฟ้าที่โปร่งๆขาวๆนะครับ ทำให้กล้องที่ตั้งเป็นออโต้โฟกัสจะรวนๆเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง การใช้ออโต้โฟกัสในถ่ายวิดีโอ ถือว่าเป็นข้อต้องห้ามของช่างภาพที่เขาสอนกันแต่ไหนแต่ไรนะครับ แต่ช่างภาพของเราก็เอาความสะดวกเข้าว่านะครับ หาขาตั้งกล้องไม่ทันครับ แต่ก็ได้ภาพถือว่าผ่านเกณฑ์พอที่จะออกอากาศให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับ บรรณาธิการต่อว่าเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ นี่ดูลักษณะการเดินของโขลงเขานะครับ มุ่งหน้ามาตรงๆนะครับ ช่างภาพของเราก็พยายามที่จะหามุมสวยๆ เมื่อสักครู่จะเห็นชัดเจนนะครับว่าออโต้โฟกัสทำงานก็จะมีบางจังหวะตอนแรกที่ภาพไม่โฟกัสนะครับ เราไม่ตัดออกเนื่องจากอยากให้ท่านผู้ชมมีอารมณ์เหมือนไปถ่ายภาพกับเรานะครับ รวมทั้งเสียงต้นฉบับด้วยนะครับ เราพยายามปล่อยมาเบาๆนะครับ เดี๋ยวเราจะตามมาดูว่าน้องวันดีของเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ สวัสดีครับ